สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของชนิดของคำนะคะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ชนิดของคำนะคะ ตั้งแต่ คำนามใช่ไหมคะ คำสรรพนามนะคะ ที่พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ คำกริยานะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำวิเศษนั่นเองนะคะเด็กๆ ทีนี้นะคะ ชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ ก็จำแนกได้ทั้งหมด 7 ชนิดนะคะคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำบุพบทนะคะคำสันธานและก็คำอุทานนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำวิเศษกันนะ คำวิเศษนะคะก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายหรือประกอบคำนามคำสรรพนามคำกริยานะคะ และคำวิเศษได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ความที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 ชนิดนะคะ ดังนี้เลยนะคะ คำวิเศษบอกลักษณะนะคะ ก็คือคำที่บอกลักษณะหรืออาการของคนสัตว์สิ่งของนะคะ ได้แก่ สูง เตี้ย คนคนนี้สูง คนคนนี้เตี้ยนะคะ ช้างตัวใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ เบา กว้าง ยาว แคบนะคะ กลมแบนนุ่มนะคะ เป็นคำวิเศษนะคะที่บอกลักษณะนั่นเอง อ้วนดำขาว เร็วช้าอะไรแบบนี้นะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาตัวสูงนะคะ คำวิเศษเนี่ยก็จะทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นลักษณะนะคะ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่น แมวสีเทานะคะ ต่อมานะคะแม่ใส่เสื้อใหม่นะคะคำว่าใหม่เนี่ยก็คือคำวิเศษนั่นเองนะ นิดวิ่งเร็วนะคะ วิ่งเร็วเร็วนะคะ ก็คือคำวิเศษนะคะ ต่อมาเต่าเดินช้านะคะ คำนะคะ ที่ เป็นตัวหนังสือสีแดงเนี่ย ทุกคำนะคะคือคำวิเศษนะคะที่ จะช่วยบอกลักษณะหรือว่าอาการของคนสัตว์สิ่งของนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ2คำวิเศษบอกจำนวนนะคะ คำวิเศษบอกจำนวนก็คือคำที่บอกจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ ได้แก่คำว่า มาก น้อย ทั้งหมด บางนะคะ บ้างนะคะ เลขจำนวนต่างๆนะคะอย่างเช่น บางคนเนี่ยชอบกินมากนะคะ บางคนชอบกินมากมากในที่นี้ก็คือคำวิเศษนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นส้มนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นของพวกเรานะคะ ทั้งหมดก็คือคำวิเศษนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ3นะคะคำวิเศษบอกเวลานะคะคำวิเศษบอกเวลาเนี่ยก็คือคำที่บอกเวลาในประโยคนะคะ ได้แก่คำว่า เช้า สาย บ่าย เย็นนะคะ ก่อนนะคะอย่างเช่นฝ้ายนะคะ ไปโรงเรียนก่อนนิดนะคะฝ้ายไปโรงเรียนก่อนนิดนะคะคำว่าก่อนเนี่ยนะคะก็คือคำวิเศษนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ แม่เข้านอนทีหลังลูกนะคะ แม่เข้านอนทีหลังลูกทีหลังนะคะ ก็คือคำวิเศษนั่นเองเนาะต่อมานะคะ4นะคะคำวิเศษบอกสถานที่นะคะคำวิเศษบอกสถานที่ก็คือคำที่บอกสถานที่นะคะ ได้แก่คำว่าบนนะคะคำว่าหน้าคำว่าหลังคำว่าใกล้คำว่าไกลคำว่าเหนือ ใต้ ล่างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะตัวอย่างประโยคนะคะ ไก่เดินอยู่หน้ากล้องนะคะ ไก่เดินอยู่หน้ากล้องนะคะคำว่าหน้านะคะก็คือคำวิเศษบอกสถานที่ว่าอยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ข้างหลังนะคะ ต่อมา แม่อยู่ชั้นบนนะคะ แม่อยู่ชั้นบนเนาะบนเนี่ยก็คือคำวิเศษนะคะ อยู่ชั้นล่างชั้นบนนะคะ ต่อมานะ ฉันอยู่ชั้นล่างนะคะ เห็นไหมคำวิเศษนะคะ บอกสถานที่นะคะทำให้ข้อความเนี่ยเกิด ความที่ชัดเจนเข้าใจและได้เห็นลักษณะนะคะ มากยิ่งขึ้น5นะคะคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะแน่นอนนะคะ ก็ได้แก่คำว่า นี่นั่นโน่นนะคะ โน่นนะคะ <laughs> อยู่ใกล้อยู่ตรงนี้ห้องนี้ทำความสะอาดแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นสมุดเล่มนั้นเป็นของฉันนะคะคำว่านี้คำว่านั้นก็ถือว่าเป็นคำวิเศษนะคะ ที่ชี้เฉพาะแน่นอนเนาะ ต่อมา6นะคะคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะเนาะคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะนะคะ ก็ได้แก่คำว่า ใด ใดๆไหน อะไร อย่างไร อื่นๆนะคะ พวกเรามาดูกันเนาะเธอจะทำอะไรก็ทำเถิดนะคะ ไม่ชี้เฉพาะเลยว่าให้ทำอะไรนะคะ คนอื่นๆไปปั่นจักรยานกันหมดแล้วนะคะ ไม่ได้ชี้เฉพาะว่าคนไหนนะ ต่อมานะคะ7คำวิเศษบอกเนื้อความนะคะ ที่เป็นคำถามนะคะ ได้แก่คำว่าอะไร อย่างไร ไหน ทำไมนะคะเช่นนะคะ การอ่านหนังสือในห้องสมุดเนี่ย ควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวอะไรอยู่ใต้โต๊ะนะคะ เห็นไหมว่าเป็นคำวิเศษบอกเนื้อความที่เป็นคำถามได้นะคะ ซึ่งคำวิเศษนะคะ ดูข้อสังเกตเนาะคำวิเศษบอกเนื้อความเนี่ยเป็นคำถามที่แตกต่างกับปฤจฉาสรรพนามนะ คือคำวิเศษบอกเนื้อความเนี่ยจะเป็นคำถามนะคะ เป็นคำที่ใช้ประกอบคำนาม เช่น ดอกไม้อะไรหอมที่สุดนะคะ อะไรเนี่ยก็คือประกอบคำว่าดอกไม้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นปฤจฉาสรรพนามนะคะ จะเป็นคำที่ใช้แทนคำนาม เช่น อะไรหอมที่สุดนะคะ อะไรที่แทนคำนามนี่ก็คือเป็นคำตอบ ซึ่งอาจจะเป็นดอกไม้หรือว่าน้ำหอมก็ได้นั่นเองนะคะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันนะ ทีนี้นะคะ8นะคะคำวิเศษบอกความปฏิเสธ ได้แก่คำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้นะคะ เช่น ผมไม่ได้ทำความผิดนะคะปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้ทำความผิดนะ ต่อมาร่มคันนี้นะคะ ไม่ใช่ร่มของเธอเห็นไหมคะ แสดงความปฏิเสธทันทีเลยนะคะ ต่อมา9นะคะ ก็คือคำวิเศษนะคะ บอกคำขานรับนั่นเองอย่างเช่น นะคะหรือว่าจะเป็นคะค่ะขา ครับจ๊ะจ๋าขารับนะคะอย่างเช่น คุณแม่ครับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะ ทีนี้10นะคะคำวิเศษเชื่อมคำหรือข้อความนะคะ ก็จะได้แก่คำว่าที่ซึ่งอันนะคะ เช่น เขาคิดอย่างที่เธอคิดนะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่มีพระคุณอันหาที่สุดมิได้นะคะเป็นการเชื่อมคำหรือว่าข้อความนั่นเองนะ ทีนี้นะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันหน่อยคำนามนะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อนะคะ แทนชื่อของคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆใช่ไหมคะคำสรรพนามล่ะคะจำได้ไหมคำสรรพนามนะคะ ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ เพื่อจะได้ไม่ใช้คำนามซ้ำๆเนาะคำกริยานะคะคำกริยาก็คือคำที่ใช้แสดงอาการนะคะ การกระทำของคำนามหรือสรรพนามนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ วันนี้ที่พวกเราเนี่ยเรียนรู้กันไปนะคะ ก็คือคำวิเศษนะคะ เป็นคำที่ใช้บอกลักษณะ แล้วก็ใช้ประกอบคำอื่นให้ชัดเจนนะคะทีนี้นะคะ เรามาทำรายงานเรื่องคำวิเศษกันนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำตรงกันข้ามกับคำวิเศษที่กำหนดให้อย่างเช่น ใกล้ก็ต้องตรงข้ามกับไกลนะคะดำตรงข้ามกับขาว อ้วนตรงข้ามกับผอมนะคะ เป็นคำตรงข้ามซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นคำวิเศษทั้งนั้นเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ช่วงนี้เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ